สวัสดีด้วยนะครับผมทันนี่ทบนี่นะครับผมเหมือนเดิมว่าผมเกมฮอนดีลรอมนีนเออนะครับผมโอลินพันไปหมดแล้วแม่งรองห้องนาาจัดท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นวันที่วันที่6หรือวันที่อะไรสิบหกนี่แหละมั้งจำไม่ได้แล้วเออเหลือแค่ไม่กี่วันเองท่านผู้ชมมีอีกหลายตัวเลยที่ผมยังไม่ได้เล่นอนะ่ะตอนที่ผมกำลังไล่เล่นอยู่นะเว้ยตัวนี้มีตัวนี้ที่ผมได้มีชื่อว่อารักหนา้านะอ่ะลักหนากาเี่อะไรดูน้านะครับผมเป็นตัวที่แบบปลากระบองไม้ไผ่ครึ่งแมปอ่ะไอ้เหี้ยอย่างแรง โอ้โจทย์ต่ะไหเฮีย<า>ดึงคีฟไงเอามาดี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 นีน่ไงกลับแล้วอ๋อโดนโดนอีก อารูนาเฮียผู้ชื่อตัวเองเฉยขอเทกัวรูนาชาำนะครับเล่นไม่ได้เล่นมาสองปีกูไปแล้วแท้เฮียแค่เด้อโปโปสวยจัดชมเพื่อนก่อนเพื่อนจะได้มีกำลังใจเล่นโอ้ยเน็ตเน็ตเฮียเอ้ยไออารูนาเท่จัด ศัตรูหายไปศัตรูหายไปอ๋อเฮ้ยเก่าปุ้งเลยเหร ค้างโชว์เลยนะมุจอาห้าร้อยแรงพ่ออดออกมาก่อนดีกว่านี่คืออะไร ทำให้สามารถเดินผ่านอยู่นี่หรือความเร็วนการเคลื่นที่เพิ่มขึ้นโอเคเอาแล้วกันเผื่อไวนไอ้นิใจเย็นเย็นตอนนี้เกมตึงจัดจัดจริงสัตรูหายไป Luna! Yeah! Boom goes the yeah. dynamite! So I. You give me no choice. God, you, God, you, God, I'm not scared. I am. A Luna! Don't be afraid. You give me no choice. Yeah! Feel my power. ช้างไม่ได้คีบหรอศัตรูหายไปย่าชิบห,หายแลย้วว่ช้างเอ้ยน,น้องมันไม่มีตรงไม่มีมาตอดบ้างเลยวะไปโอ้อย่ามันตึงยังวะ เ่เขาไม่ได้เลยท่านผู้ชมตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มครับผมผมไม่รู้ว่าจะเจอตึงหรือเปล่าไม่เจอตึงเลยโดยเฉทรงาเราหายไปเอาละเอาละ เลยตมอนไม่ต้องกลัวซูไม่ได้เลยีย่าเฮ้ยก็ขี่ไล่กันแทอโอเชือกางมันเอาจากไวสัต Feel my power. You give me no choice. Go. I'm not scared. What I'm sure. Suffer the consequences. I'm prepared to do battle. I am Aluna. Suffer the consequences. Feel my power. โอี่ฉันมกลัาหาหมอช้างนี่บอกมาเลยว่นันนันนั่นขขมึงยังบอกเล้าต <c oughs> นะแอ่งมันไม่ออกมาเลยวะ สัตว์ตัหายไปเยอะเฮ้ยช้างช้างมีคนมาคนนึงว่ะสามตัวสัตว์ตัวหายไปกำลังไปช่วยแล้วหิวเราจัดเลยมันจะเอาเราอย่างเดียวกำลังไปช่วยแล้ว Prepared to do battle. It's time for you to go. Ooh, Sam Toa, Sam Toa, on, protect this land. All for my people. I am. Arula. I will protect this land. Let's do this. I'm not scared. You give me no Invisibility. All for my people. I'm not scared. Feel my power. Tremble oh. and despair. ว้ยมันเหมนสองเลยไอ้วัวสัวดับเนวกันเบิดเลยไอ้มาลูนาเฮ้ยผมยังรู้สกิลันอยู่เว้ยแค่อ่านก็รู้แล้ว พูดแบบหายแล้วไเออว่ะยังเริ่มดูแม่งหลุดอีกแกเมื่อกี้ก็เพิ่งรีไป มันมีบูแบ,บกมาจ,จะได้ด้วยวยมันก็เป็นยังั้นนะโอ้เกมนี้ง่ายเราวมนี่ก็ไม่ได้ดูถูกนู้แต่ว่าแบบไอ้มันเข้ามาแล้วว่ะ อ่ไปไปไปกูกูต่ดอยู่กูต่ดอยู่ต่ดอยู่เออสามสุดวัยโหกับแตกไอ้เหี้ยสองมันก็ไม่มีทันดงทันเดอร์แล้วมาพง่าอะไรอย่างงี้ไม่เอานะอ่ากับตาย เออจะเย็นจะเย็นโอหอ๋อนึกว่าอะไรใช่เพื่อหลุดใช่ไม่ใช่สุกตามมันนะนั่นไงมึงจะพูดมังไงจะพูด อ๋อผูยอะไรเนี่ยนะหมดพิงกับเพื่อนล่อมึงตายไงฟาร์มยาเลยหมอเนี่ยกระดอกกะเดียแต่อ๋อ,อไอ้เชนเนี่ยฮาไม่ยืนกลางโหดชิบหายไอ้สัสฟงมาเล่นกันไม่เป็นด้วยแหละมั้ง มึมเก่งเรื่องบาเรื่องมื่อังเรื่องแท้ป๊าดมาพวกเก่งักแท้

우리 그도 그도 도움 그도 도움. 헤아. 눈 더미야. 뭐라 하면 큰 모자님. 흐지지 캔뭐 배드 라이트 마. ไดเข้าประทัดตรงนี้กำลังประดักซุ้มหมู่เหี้ยเหมือนแมงเคน่ะมาสี่ตัวไอเหี้ยเอาทีเต้เต้เต้เตันให้โว้ยเอ้โดนแม่งก่อนวะเจ็บบาดพวกมึงคือมาโบดมาเหลือแท้ tá lá đá lá đá lá, suối. Luna nó mặn đi vãi Đi thôi. chẳng với sặt. giờ chẳng โอ้โยชอตะเ้ยสัเออ่ะออมีมตันนะถ้ามันแหลมวะเอ้ยเตือนหนุ่มเตือนหนื่น

เอาันพ่อมแล้วเหยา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 เหาเออไงมันยังไม่ติดาห้าทีไงมีอะไรก็กดไปก่อนมีเรืงส่งหน้าใช่ว่ะท่านผู้ชมนี่ผมผมอยู่ที่น้ำผมกดว่ะไม่กดเหรอเฮียผมไม่กดโค้ชซูมันโบเลีย์เลยไม่หมดเกินเย็ด <icana> <naj bum S 1> ชมตัว <โ Job! S 2> เองก็มาว่ะป่าตายอลเล็กสองเลยเฟริคุสกระซิออนไปนี่ไปขี้ข้อกันมาเลด โอ้เปลีกเลยซ่าะเจีนยวนี่บิ๊กฮอตอันะไ้โอ้โหเปลิกคูณกูั่งนั้นไม่มีลังใจเลยละกูพูดจริงๆเลยเรียบร้อยหาย นายฮาวแม่งไปทำมันกลัวเฮ้ยยูออกยังไงเนี่ยโอเคครับผมก็อ๋อเฮียนายฮาวเก็บหมดแต่ผมว่ายังพอเล่นได้อยู่ะน่้ยก็สำหรับรู้นหน้าตอนนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่15นาทีนะครับผมเพราะเพราะว่าฝันนั้นเขาไม่มีกำลังใจเล่นเลยเว้ยเจอไอ้เจอเบกสมิธปากดีไปแบบไม่สู้เลยอะ ผมสู้เลยแต่ถ้าทีมมันแต่ถ้าทีมมันไม่สามาคัคคีมันก็ไปต่อไม่ได้เริจริงเก่งคนเดียวมันเก่งไม่ได้หรอกนอกจากจะแบบเก่งจัดอะโอเคก็ขอลาไปก่อนผมถ้าทีมนั้นมาดูก็ยังไม่ต้องคิดมากนะถ้าเจอแบบคนปากดีงี้ก็ไม่ต้องสนใจนะก็เล่นตามใหม่ก็ได้เพื่อนแล้วก็ไม่ต้องสนใจไม่ต้องพิมพ์ตอบโต้อะไรก็เล่นธรรมดาชิวๆไหนไม่ต้องไปสนใจหรอกเอาง่ายมันก็สายปั่นอะปั่นเพื่อเราหัวร้อนอะไรประมาณนี้โอเคผมก็ ขอรับไปก่อนของผมสวัสดีครับบ๊ายบายลิ้นพัน์ไปหมดแล้ว